แล้วก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ซึ่งงานพี่เขยวันไม่ได้กลับไปไม่ได้เพราะว่าวันเพิ่งไปเจอพี่เขยอาทิตย์ก่อนที่เขาจะเสีย ซึ่งปกติมันก็จะไม่ค่อยไปบ้านเขาแต่ว่าอาทิตย์นั้นมันก็ไปแล้วมันก็ไปบ้านเขาแล้วมันก็ไป อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแหละแต่เราอยู่คนละคุ้ม เราก็ได้ไปหาเขาไปคุยกับเขาเอากับข้าวที่ทำอยู่บ้านแม่ไปส่งพี่เขยแล้วก็พี่สาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็รู้ขอบคุณพระเจ้าที่นี่คือความรัก ที่พระเจ้ามีต่อชีวิตของวันในการ ติดตามพระเจ้าแล้วก็ เช้าวันที่พ่อน้องแซวจะเสียวันก็อ่านพระนำอธิษฐานตอนเช้าแล้วก็ วันก็อ่านพระธรรม ปัญญาจารย์เหมือนใช้พระคำปัญญาจารย์บทที่3ในการอธิษฐานแต่วันมีสิ่งที่ประทับใจในข้อที่ รู้แหละว่ามันมีวาระสำหรับทุกสิ่งนะคะพระเจ้าให้มีเกิด มีการ ตายมีวาระสำหรับทุกสิ่ง ในข้อที่11บอกว่า ปัญญาจารย์บทที่3ข้อ11บอกว่าพระเจ้าทรงกระทำให้สรรพสิ่งงดงามตามฤดูกาลของมันพระองค์ทรงบรรจุนิรันดร์กาลไว้ในจิตใจของมนุษย์แต่มนุษย์ยังมองไม่เห็นว่าพระเจ้าทรงกระทำอะไรไว้ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงกาลสุดปลาย อันนี้เป็นสิ่งที่ เรารู้ว่าพระเจ้าทรง กระทำทุกสิ่งมีเป้าหมายของพระองค์นะคะกับกาลเวลาแล้วที่สำคัญวันรู้สึกขอบคุณพระเจ้าในการจากไปของพ่อน้องแซกก็ทำให้ วันไม่ได้เจอ เพื่อนมา20 ปีเมื่อเขารู้ว่าข่าวพ่อน้องแซกเสีย เขาให้ลูกสาวของเขาลูกชายของเขามาร่วมงานกับเราด้วยซึ่งลูกๆนะเมื่อประมาณ20 ปีเราไม่ได้เจอกัน เราเห็นถึงความรักของพระเจ้ากลับมาแล้วก็มีน้องอีกคนที่โทรมาหาวันเมื่อวานนี้นะคะเป็นน้องเยาวชนที่เราเคยดูแลเราเคยเลี้ยงเขา แต่กลับมาเขาก็ไปแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อแล้วเขาก็ หายไปจากทางของพระเจ้า เขาก็ โทรกลับมาหาวันว่าทำไมไม่บอกเขาแล้วเขาไปรู้ข่าว เขาบอกว่า เขาคิดถึงเขาอยากมาหา เขารู้เขาจะทิ้งทุกอย่างแล้วเพื่อที่เขาจะมาแต่วันก็เลยบอกเขาว่าขอบคุณพระเจ้าที่เขายังคิดถึงที่สำคัญเขามีโอกาสได้คุยกับเขา ให้เขากลับมาหาพระเจ้าให้เขามาที่คริสตจักรเขาบอกว่าคริสตจักรที่เราเคยอยู่มันเปลี่ยนไป ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรอยู่ที่ไหนได้ที่มีพระเจ้านะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ถึงเวลาที่เราจะไปเก็บเกี่ยว คนที่ได้รู้จักกับพระเจ้าแล้วจากไปนะคะก็เป็นอีกหนึ่งภาระใจที่หวั่นว่าการงานของพระเจ้าเราก็ไม่สามารถจะทิ้งได้เพราะการงานของพระเจ้าเราก็ต้องทำใช่ไหมชีวิตของเราก็ต้องเดินต่อไป ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การงานของพระเจ้าที่พระเจ้าให้มีส่วนในพันธกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า สิ่งที่วันเป็นกังวลก็คือตอนนี้วันได้ประธานค่ายแล้ว <laughs> นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็จะให้เรา ร่วมกันรับใช้พระเจ้าต่อไปนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะไม่ปล่อยมือของเรา จากพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าไม่ปล่อยเราอยู่แล้วนะเว้นแต่ว่าเราจะปล่อยมือจากพระเจ้าเองต่างหากก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้แล้วก็ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องทุกท่านที่มีส่วนในการอธิษฐานเผื่อเป็นกำลังใจช่วยเหลือ ในทุกด้านทั้งทุนทรัพย์แล้วก็ทุกอย่างในการงานนะคะในครอบครัวของเราที่ผ่านมานะคะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณพี่น้องค่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่น้องชาว Mahapawn ที่รักทุกท่าน คำหนุนใจของผู้ สารวัตรสวรรค์นะครับก็จะเป็นแรงหนุนใจที่ดีสำหรับพวกเราที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะครับ ก็ขอให้อันนี้เป็นสิ่งที่หนุนจิตชูใจเราทุกคนนะครับวันนี้ผมมาที่นี่ยืนอยู่ที่นี่พาเด็กมาแค่คนเดียว เพราะว่าคนแข็งแรงอย่างผมยังดูสองคนไม่ไหว <laughs> นะครับ ก็จะบอกว่า ขนมปังก็จะเดินทางไปอยู่แคนาดานะครับขณะที่พ่อแม่เขาก็รออยู่ที่แคนาดาแล้วที่เมืองแวนคูเวอร์นะครับ ก็พระเจ้าก็อวยพรจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับภายใน ทันทีที่เดินทางถึงนะครับป๊อกกี้ ภรรยาและก็เปิ้ลก็จะเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์ของคริสตจักรริชมอนด์ที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านในเขตริชมอนด์ของประเทศเมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดานะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมทุกอย่างนะครับ สำหรับผมเองแล้วกับภรรยาแต่งงานมาครบ40ปีเมื่อต้นปีก็ยังไม่เคยอยู่ห่างภรรยาเกิน1เดือนนะครับที่ผ่านมาตลอด40ปีนะครับอย่างมากภรรยาไปประชุมบ้างอาทิตย์หนึ่งอย่างมากผมไปต่างประเทศบ้าง2อาทิตย์3อาทิตย์ไม่เคยอยู่นาน นะครับก็เป็นอะไรที่มันจิตใจคิดอะไรก็ไม่รู้นะครับภรรยาอยู่เที่ยวนี้นานเป็นพิเศษนะครับอย่างขนมปังก็คงจะอยู่อย่างน้อยสุดก็5ปีถึง10ปีที่จะได้โอกาสกลับมาอยู่ที่ว่าอนาคตจะมีโอกาสแค่ไหนนะครับก็คงอยู่ที่นั่นค่อนข้างจะนานวีซ่าก็ได้มา10ปีก็คงอยู่นานพอสมควรนะครับ ก็เป็นบางอย่างที่ผมไม่ค่อยจะ โอเคมากนักพระเจ้าตรัสว่า เราทั้งหลายเป็นคนเล็กน้อยเป็นตัวเล็กน้อยแต่เสียงของเราจะยิ่งใหญ่และทุกคนจะฟังเสียงของเรา ในบ้านนี้คนที่ตัวเล็กที่สุดกับทำให้จิตใจผมอ่อนไหวที่สุดนะครับผมนอนกอดลิกกี้เกือบทุกวันนะครับแล้วกอดขนมปังทุกวันเพราะว่าเขานอนกับผมช่วงนี้นะครับ เด็กก็น่ารักพูดจ้อๆตลอดเวลานะครับผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ผมจะต้องทำยังไง <laughs> นะครับถ้าผมต้องนอนสงสัยต้องย้ายมานอนห้องเดี่ยวลิกกี้แน่เลยข้างล่าง ครับก็เป็นเรื่องอะไรบางอย่างที่ผมไม่ค่อยคุ้นเคยนักนะครับจิตนะครับก็ยังไงก็ให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่จะเริ่มต้นใหม่ที่แคนาดาแล้วก็ผมเองก็คงค้าขายอยู่ที่นี่นะครับด้วยความคิดถึงก็คงต้องเดินทางไปเยี่ยมนะครับเด็กไม่ทันไปแต่ผมซื้อตั๋วเครื่องบินไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ฉลองคริสต์มาสเสร็จที่นี่ก็จะเดินทางวันนั้นเลยนะครับก็มาอยู่แคนาดาสัก2 เดือนจะอยู่ให้สะใจกับเด็กๆพวกนี้แล้วก็กลับมาทำมาหากินเปิดร้านขายยาต่อไป ส่วนภรรยานั้นก็ยังไม่มี กำหนดการที่จะกลับเมื่อไหร่ ถ้าอยู่ได้6 เดือนก็อยู่อยู่ได้12 เดือนก็อยู่อยู่ได้นานกว่านั้นก็อยู่เพราะวีซ่ามีถึง10 ปีนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าขอขอบทุกคนอวยพรถึงครอบครัวด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะมีท่านใดอีกไหมคะ
ครับขอบคุณครับท่านผู้นำครับ ผมคงต้อง ขออนุญาตรบกวนเวลาของที่ประชุม นะครับเพราะถ้าผ่านวันนี้ไปมัน ก็คงอาจจะไม่ร้อน เหมือนกับคำที่เขาพูดว่า ให้ตีเหล็กเมื่อมันร้อน นะครับก็ขอฉวยโอกาสนี้ แบ่งปันในสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ท่าน สารวัตรสวรรค์ ได้พูดถึงว่า พระเจ้าจะไม่ปล่อยมือเรา แต่เราจะปล่อยมือพระเจ้าหรือเปล่า นะครับ ในการไป งานฌาปนกิจ ก็ได้ รับคำ พยานดีๆ จากผู้ขึ้นไปกล่าว สิ่ง ที่อยู่ในใจสิ่งที่รู้สึก หรืออาจจะ มาจากพระคัมภีร์ด้วยก็ ไม่แน่ชัด นะครับเพราะว่า ใน งานวันนั้นน่ะ ก็มีผู้ขึ้นไปเป็นพยาน พูดถึงผู้ที่จากไป และก็ พูดถึงตัวเอง นะครับ ในคำพยานนั้นน่ะ ผมได้ยิน แล้วก็รู้สึก สนใจ อาจจะมีความรู้สึกว่าสะดุ้งนิดๆว่า เอ๊ะมันเป็นยังไงกันแน่ เพราะว่าในพระคัมภีร์เนี่ยนะครับ นี่พูดถึง ตอนที่ มีการเลือกสาวก ให้มาเป็นอัครทูตแทน ยูดาสนะครับในกิจการบทที่1ข้อ20กว่าไป แต่นี้ข้อที่ผมจะพูดถึงเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่า24 25อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ได้พูดถึงว่า ในการอธิษฐานของ อัครสาวก ในการขอพระเจ้าทรงนำ ให้เลือกคนมาแทนยูดาส ในคำอธิษฐานนั้นมีพูดว่า ยูดาสได้หลง จาก หน้าที่การงานของตน และไปยังที่ที่เขา อยู่หรือที่ควรอยู่หรือที่ที่ของเขา นะครับ คำนั้นน่ะ หรือว่าคำในอธิษฐานของ อัครสาวก และคำพยานในวัน งานฌาปนกิจนั้นมันคล้องจองกันทีเดียว นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขา reference หรือว่าอ้างอิงมาจากพระคัมภีร์ หรือเขาพูดออกมาจากความรู้สึก นึกคิด ของตัวเอง นะครับแต่ว่าคำนี้ก็น่าจะเตือนใจ พี่น้องได้นะครับ ว่าอย่าปล่อยมือจากพระเจ้า นะครับ ขอบคุณครับ